ครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ การที่เราจะถอดสปริงโช้คนี่นะครับ ถอดสปริงโช้คออกมาถอดยังไงนะครับ มีคำถามเข้ามานะครับ เพราะว่าสปริงโช้คแต่ละอย่างมันถอดไม่เหมือนกัน วันนี้ผมก็เลยเอาตัวอย่างที่จะมาทำให้ดูนะครับ อีกอันหนึงมันจะมี เหล็กคอยล็อก เส้นสปริงไว้นะครับ อีกอันหนึ่งเราจะถอดออกไปเฉยๆเลยนะครับ <coughs> แล้วทีนี้ อันนี้ถังของมันนะครับอ้าวถังของมัน ถังของเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นนะครับ มันจะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับเอาละครับเอาละครับ ผมพาไปดูเลยใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ถังของมันจะมีก็จะมีหูหิ้ว หูหิ้วประมาณนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องได้ถอดอะไรเลย เพราะมันเสียบเข้าไปเท่านั้นเองครับสำหรับถังเครื่องซักผ้า แต่ละรุ่นนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆดีกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้ถังของเครื่องซักผ้า ทุกยี่ห้อนะครับ ทุกยี่ห้อมันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ มันจะมีที่ล็อกตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหูหิ้วสปริงนะครับสำหรับถังของมันนะครับ มันจะมีสีด้านเลยนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีสีด้าน เพราะมันมีสปริง4ตัวนะครับ4เส้น มันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถอดนะครับ ว่าถอดยังไงนะครับ เพราะมันจะมีเส้นสปริง คอยมาคล้องตรง หูถังตรงนี้นะครับสี่เส้นนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับนะครับ <coughs> มันจะเป็นรอยเว้าอยู่ตรงนี้นะครับ รอยเว้าของ เพื่อที่จะให้เส้นเหล็กของสปริงนะครับ รัดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะคล้องกันได้เลยนะครับเอาละครับ ทีนี้ผมจะพาไปถอดเลยนะครับสำหรับที่พี่น้องที่ถามเข้ามานะครับว่า เราจะถอดสปริงโช้คออกมาได้ยังไงนะครับเอาละครับวันนี้ผมจะพาไปถอด เนี่ยครับ <coughs> สปริงโช้คนะครับ สปริงโช้คของเครื่องซักผ้าจะมีอยู่2แบบนะครับ สองแบบ อีกแบบหนึ่งมันจะมีที่ล็อกไว้ อีกแบบหนึ่งเราไม่ต้องได้ล็อกอะไรเลย เราถอดออกมาเลยนะครับ เราถอดออกมาได้เลย ตอนนี้ผมจะพาไปถอดของ ฮิตาชิก่อนนะครับ ว่าถ้าเป็นเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ เราจะถอดยังไงนะครับ เอาไปพาไปดูเลยนะครับเอาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะพี่น้องมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เอาวิธีถอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อไหนนะครับ เอาใหม่ดีกว่า มันจะมี น็อตยึดนะครับ น็อตยึด 4ตัวนะครับด้านหน้า2ตัว ด้านหลัง2ตัวหลังจากที่เราถอดน็อต4ตัวนี้ออกเราสามารถ ยกฝา cover นี้ออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราจะถอด ยกสปริงตัวนี้ออกมาปุ๊บ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะยกตัวนี้นะครับ แล้วก็เอียงมาแบบนี้นะครับ มันก็จะถอดได้นะครับทีนี้ปัญหาของมันคือว่า ไอตัวสปริงตัวนี้ครับไอตัวล็อกตัวนี้ครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับเอาละครับเอาเดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับถอดแบบง่ายๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เพราะว่า วิธีถอดของมันไม่เหมือนกัน ไอ้นี้ต้องถอดตัวนี้ก่อนมันถึงจะออกได้แต่บางรุ่นมันจะถอดไปทางนี้เลยไปดูกันก่อนนะครับ อันนี้ของฮิตาชิเพราะมันจะมีแค่2แบบแบบนี้เท่านั้นเองครับอย่างอื่นไม่มีนะครับมีประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็จะถอดน็อตนะครับถอดน็อต4ตัวเหมือนกันนะครับ <coughs> ถอดน็อตด้านนี้ด้านนี้นะครับ2ตัวและด้านหลังอีก2ตัวท่านก็สามารถยกฝา cover ตัวนี้ออกมามาเอียงแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราถอดน็อตออกมาแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมี <coughs> เห็นเราจะเห็น สปริงตรงนี้ครับ เส้นสปริงอยู่ตรงนี้นะครับเอาไปใกล้ๆดีกว่า เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบตัวแบบนี้นะครับ เราก็แค่ยกถังขึ้นมายกสปริงออกมาแล้วก็ลูดออกไปตามรอยนี้เลยครับรอยของมันเลยครับแล้วก็หลุดลงไป ตามขอบถังที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ครับเพราะว่า <coughs> อันนี้มันก็ลูดออกจากนี่ไปนะครับไอ้ข้างไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับมันก็จะลูดออกมาจากตรงนี้นะครับเนี่ยครับนี่ครับ นี่ครับ ยกออกไปได้ง่ายๆเลยหูหิ้วของมันนะครับ หูหิ้วของถังจะเหมือนกันทั้งหมดทุกยี่ห้อเลยนะครับเนี่ยครับไม่มีแตกต่างเลยครับเหมือนกันหมดนะครับ มันจะแตกต่างตรงที่ว่า ไอ้ตัวนี้ เราสามารถยกขึ้นมาให้มันหลุดออกจากช่องนี้ไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับบางรุ่นอันนี้ครับ มันจะมีเหล็กล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เหล็กล็อกอยู่ตรงกลางนี่นะครับเนี่ยตรงกลางนะครับเราสามารถยกขึ้นมาก่อน เราจะทำให้มันหลุดข้างล่างก่อนนะครับหลุดที่หูหิ้วเมื่อกี้นะครับที่ถังเราก็ยกขึ้นมาเห็นไหมครับ พอเรายกขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็หาอะไรหาครีมก็ได้ครับเนี่ยครับมาเคาะลง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้ครับมีเหล็กคอยคล้องตรงนี้ครับแล้วก็ แค่จับออกนะครับดึงออกก็ได้ครับเนี่ยเราจะเอาครีมดึงออกเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ดึงออกมาเลยครับเนี่ยครับมันก็หลุดแล้วครับเหล็กล็อกของมันนะครับ จากนั้นมาเราก็ ถอดตัวนี้ออกมาเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาหุบลงไปเลยครับเอาหุบลงไปแล้วปุ๊บเราก็จะเห็น มาแบบนี้เลยครับเอาออกมาได้แบบนี้เลยครับนี่ครับเส้นสปริงก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ <coughs> บางรุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยครับเอาไปดูอีกทีนะครับ มันจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยนะครับ มือก็เลอะนะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มันจะมีเหล็กเล็กๆนะครับนะครับคอยล็อกตรงนี้ครับมันจะมีรูตรงนี้ครับนะครับ เนี่ยครับเสียบเข้าไป จากนั้นมาแล้วก็ มันก็จะเข้าล็อกของมันอยู่ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองครับเนี่ย <coughs> สำหรับเส้นสปริงแบบนี้นะครับมันจะมีอยู่2แบบที่เท่านั้นเองครับเนี่ยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกแบบนะครับที่เราจะต้องเอาออกนะครับ พี่น้องที่ถามเข้ามาว่าเอาออกยังไงประมาณนี้ครับอันนี้เอาออกแบบนี้นะครับสำหรับ เครื่องซักผ้าฝาบนพวกนี้นะครับเดี๋ยวอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นออกอีก มันจะออกอีกแบบหนึ่งนะครับไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นจะออกง่ายกว่าเพราะอันนี้ <coughs> เราจะต้องได้เคาะตัวนี้ก่อน เราทำให้มันหลุด เราทำให้ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ข้างล่างนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ หลุดจากตัวนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ <coughs> นี่ครับ อันนี้ครับหลุดจากตัวนี้ก่อนพอหลุดจากตัวนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ถอดออกมาปุ๊บเราก็มายกขึ้นมาพอยกขึ้นมาปุ๊บเรายกได้ปุ๊บเราก็มาเคาะตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เราก็ดึงที่ล็อกนี้ออก นะครับ จากนั้นมาแล้วก็ถอดตัวนี้ออก เราถึงจะยกสปริงนี้ออกมาได้แล้วเอามาเช็คดูว่าเฮ้ยมันเสียหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นสนิมหรือเปล่าหรือว่ามันมีน้ำเข้าตรงนี้นะครับเราสามารถเช็คได้นะครับ อันนี้ก็มาตอบคำถามนะครับจากนั้นมาแล้วก็เอาเข้าตามเดิมนะครับเนี่ยครับ มันจะมีรูของมันอยู่นะครับเนี่ยครับ รูมันเล็กรูมันเล็กๆนะครับ อันนี้ผมถ่ายกลางคืนนะครับเนี่ยครับ เพราะกลางวันผมไปทำงานอย่างอื่นผมไม่ค่อยมีเวลา นะครับ เนี่ยครับยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปประมาณนี้พอให้มันพอดีกัน ทีนี้เขาจะมีช่องของเขาอยู่ครับเนี่ยแล้วก็เอามาแบบนี้โอเคนะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับที่เราจะต้องถอดออกนะครับ เอาทีนี้นะครับ <coughs> อีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะถอดออก มันจะแตกต่างกันออกไป เช่นตัวนี้นะครับ เอาละครับ ตัวแบบนี้นะครับ มันจะมีหูหิ้วตรงนี้ครับ มันจะมีช่องว่างให้เราสามารถยกไอ้ตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ เราสามารถยกออกไปได้เลยนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้นะครับ มันไม่มีช่องว่างตรงนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องถอด เราจะเป็นที่จะต้องถอด เดยตัวนี้ออกเห็นไหมครับ เนี่ยครับเดยที่ผมถอดเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับถอดออก เราถอดนี้ออกเราถึงจะลดเส้นสปริงออกไปได้แล้วเราค่อยยกออกมาจากรูตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นชัดอยู่นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาถอดไอตัวแบบนี้นะครับเนี่ยครับถอดลักษณะแบบนี้นะครับเอาละครับถอดแล้วครับ เราจะถอดแบบนี้นะครับ เราก็ จับเส้นเหล็กของมันนะครับจับเส้นเหล็กของมันมาเลยครับเนี่ยครับ จับเส้นเหล็กของมันมาเลยดึงขึ้นยกขึ้นมานะครับเอาให้มันหลุดตรงนี้เอาเห็นไหมครับ ออกมาแล้ว ทีนี้มันก็จะลดให้มันก็จะมา เราก็จะทำให้มันหลุดออกจากช่องหูหิ้วของถัง เนี่ยครับเห็นไหมครับ เราก็จะให้มันหลุดออกจากหูหิ้วของถัง แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ครับ เราจะลดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยออกมานี่แหละครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คดู ว่ามันเป็นสนิมหรือเปล่า มันติดขัดตรงไหนยังไงเราก็มาเช็คดูได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามาว่า จะเอาออกยังไงสำหรับเครื่องสำหรับเส้นสปริง ของเครื่องซักผ้า ผมก็เลย มาแนะนำและเอาออกให้ดูนะครับว่า เส้นสปริงที่จะเอาออกได้มันมีอยู่2ลักษณะนะครับ <coughs> อีกอันนึงมันไม่มีรูมันไม่มีช่องว่างตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เราต้องถอดแบบที่ผมทาไปดูนะครับ และอีกอันนึงมันมีช่องว่างให้เลยนะครับเนี่ยครับเราสามารถลดทดออกไปจากตรงนี้ได้แล้วเราก็มาเช็คดูสปริงได้เลยว่าเฮ้ยสนิมหรือเปล่าเนี่ยตรงนั้นตรงนี้เสียหรือเปล่าเราสามารถเช็คได้เอาละครับ สำหรับ <coughs> ผมจำชื่อไม่ผิดนะครับว่าอาจจะเป็นคุณสมศักดิ์นี่แหละครับที่ถามเข้ามาว่าเราจะถอดสปริงโช้คยังไงนะครับเอาละครับวิธีถอด เครื่อง สปริงเครื่องซักผ้านะครับ มันจะมีอยู่2แบบเท่านั้นเองครับไม่อย่างอื่นไม่มีแล้วครับมี2แบบที่ผมทำให้ดูนี่แหละครับแล้วก็หูหิ้วข้างล่าง หูหิ้วข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกันหมด ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ แต่มันจะแตกต่างตรงที่ผมพาไปดูตรงเมื่อกี้นะครับ ที่หูหิ้วข้างบนว่าอีกอันหนึ่งมันมีเหล็กล็อก อีกอันหนึ่งไม่มีมันจะหลุดออกไปได้เลยนะครับ เอาละครับ อันนี้คลิปนี้ก็มาตอบคำถามให้พี่น้องที่ถามเข้ามาว่าจะถอดสปริงโช้คแบบไหนยังไงนะครับ <coughs> เอาละครับ ผมก็ขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจทำมาหากิน แล้วก็จะได้ลงคลิปดีๆมาแนะนำกันด้วยนะครับกำลังใจคือสิ่งสำคัญนะครับ คนเราถ้าไม่มีกำลังใจนะครับ <coughs> เหมือนรถไม่มีน้ำมันแหละครับ <laughs> พี่น้องคิดดูนะครับ รถไม่มีน้ำมันวิ่งไม่ได้เลยนะครับ คนเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีกำลังใจนะครับ จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเราก็สามารถฝ่าฟันไปได้ เอาละครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ